วัดนางกุย วัดไทยที่สร้างในสมัยกรุงศรีอยุธยามีอายุกว่า 400 ปี ปัจจุบันเป็นที่รู้จักและติดคำค้นหามาจากละครดังเรื่องพรหมลิขิต ไปเปิดประวัติวัดนางกุยตามรอยละครพรหมลิขิตกันเลยค่ะ ตามรอยวัดนางกุยเป็นกระแสโด่งดังในตอนนี้ ก็คงไม่พ้นละครเรื่องพรหมลิขิตที่กำลัง on air อยู่ทางช่อง 3 วันนี้ ปาฏิหาริย์ช่วงเจนจิราหามาเล่าได้รวบรวมข้อมูลและสรุปใจความได้ดังนี้ เปิดประวัติวัดนางกุยตามรอยละครพรหมลิขิตพร้อมกันค่ะ รู้จักโบราณสถานวัดนางกุยเกี่ยวข้องกับยายกุยในละครพรหมลิขิตหรือไม่ วัดนางกุยสร้างในสมัยกรุงศรีอยุธยากว่า 400 ปี เป็นวัดที่ตั้งอยู่นอกเกาะเมืองด้านใต้ ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งตะวันตก วัดนางกุยตั้งวัดเมื่อ พ.ศ. 2130 ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา เมื่อ พ.ศ. 2190 มีสิ่งสำคัญประจำวัดคือ พระพุทธรูปศิลา สมัยธาราวดี ผู้ที่สร้างวัดนางกุยก็คือ นางกุย เป็นผู้มีทรัพย์สินเงินทองมากมาย จึงได้สร้างวัดขึ้น ในสมัยก่อนวัดนี้มีความเจริญรุ่งเรืองมาก ต่อมาหลังจากเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สอง วัดนางกุยได้ถูกปล่อยให้ชำรุดทรุดโทรม จนมาถึงสมัยกรุงรัตนโกสินทร์รัชกาลที่ 3 ได้มาทำการบูรณะปฏิสังขรณ์วัดต่างๆ ในพระนครศรีอยุธยา วัดนางกุยเป็นวัดหนึ่งที่ได้รับการบูรณะในส่วนต่างๆ เช่น อุโบสถ หน้าบันรูปนารายณ์ทรงครุฑ และเสมาคู่ รวมทั้งเจดีย์และพระปราง กรมศิลปากรได้ประกาศขึ้นทะเบียนโบราณสถานในวันที่ 18 มีนาคม พ.ศ. 2484 ภายในพระอุโบสถ ประดิษฐานพระพุทธรูปศิลา สมัยธาราวดี ปางสมาธิ และหลวงพ่อยิ้ม เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยที่แกะจากไม้สักทอง และลงรักปิดทองเป็นพระเก่าแก่อยู่คู่กับวัดมานาน จากคำบอกเล่าของคนเก่าแก่สมัยก่อน หลวงพ่อยิ้มได้ลอยตามน้ำแม่น้ำเจ้าพระยามาติดอยู่บริเวณหน้าวัด ทางเจ้าอาวาสได้อัญเชิญหลวงพ่อยิ้มมาประดิษฐานตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา นอกจากนี้ยังมีศาลแม่ตะเคียน เป็นศาลต้นตะเคียนใหญ่ที่อยู่คู่วัดมานานกว่า 400 ปี และได้ยืนต้นเมื่อประมาณ พ.ศ. 2540 ทางวัดจึงได้นำมาแกะสลักเป็นรูปแม่ตะเคียนทอง และนำมาไว้บน ตอตะเคียนต้นเดิม เพื่อได้ให้คนมาสักการะบูชา ส่วนคำถามที่หลายๆมีข้อสงสัยว่า วัดนางกุยคือยายกุยในละครพรหมลิขิตเป็นคนสร้างหรือไม่นั้น ต้องขออธิบายแบบนี้ว่า ช่วงเวลาในละครที่ยายกุยมีชีวิตอยู่นั้น ในสมัยสมเด็จพระที่นั่งท้ายสละ หรือสมเด็จพระสละสรรเพชญที่ 9 ของพระปี พ.ศ. 2251 ขณะที่วัดนางกุยนี้สร้างปี พ.ศ. 2130 ซึ่งระยะเวลาห่างกันถึง 121 ปี หากเทียบแล้ว วัดนางกุยเกิดขึ้นก่อนยายกุยในละครหลายสิบปีเลยทีเดียว ขอขอบคุณข้อมูลจากวิกิพีเดีย ภาพจากละครพรหมลิขิต วัดนางกุยและอยุธยา